ERP ถือเป็นหนึ่งในประเภทซอฟต์แวร์นะครับที่มีคนถามกันเข้ามามากเลยว่าแพงไหม ใน อี พี นี้ครับ Toolscape อยากจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจกันว่าการจะลงทุนใน ERP หนึ่งตัวเนี่ยเราต้องเตรียมงบประมาณเรื่องอะไรกันบ้างครับ ข้อที่หนึ่งครับ License ค่า License นะครับหรือว่าสิทธิการใช้งานเนี่ยมักจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คิดตามอัตรา User ต่อเดือนหรือว่าต่อปีนะครับ โดยอาจจะมีการแบ่งเป็นระดับระดับครับตามความสามารถในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับในซอฟต์แวร์ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปตามแต่ผู้ให้บริการแต่ละรายนะครับ นั่นก็หมายความว่ายิ่งคุณมีผู้ใช้งานที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนั้นๆมากเท่าไหร่นะครับ ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็จะขยายตามไปมากเท่านั้นครับ ข้อที่สองครับ implementation ค่า implementation หรือว่าค่าขึ้นระบบนะครับคือค่าบริการที่ทีมงานผู้เชี่ยวชาญของผู้ให้บริการซอฟต์แวร์แต่ละรายเนี่ยจะเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจกระบวนการทำงานรูปแบบการทำงานของเรานะครับก่อนที่จะวางแผนครับเพื่อทำการตั้งค่าการใช้งานต่างๆในระบบนะครับตลอดจนการนำข้อมูลของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบ เพื่อให้เราสามารถใช้งานระบบนั้นๆได้นะครับภายใต้บริบทของธุรกิจเรา ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของ Project Base นะครับหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายครั้งเดียวครับ ข้อที่สามครับ Add-on Module ใน ERP บางตัวนะครับอาจจะมีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานออกเป็นหลายๆโมดูลนะครับและในบางโมดูลนะครับก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานเฉพาะรายอุตสาหกรรม ก็อาจจะมีรูปแบบการให้บริการในลักษณะของฟังก์ชันเสริมนะครับที่ไม่ได้รวมอยู่ในแพ็กเกจหลัก ซึ่งหากคุณต้องการจะใช้งานนะครับก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่นโมดูลด้านการผลิตนะครับหรือว่าจะเป็นโมดูลด้านของการจัดการค่าใช้จ่ายการนำเข้าสินค้าเป็นต้นครับ ข้อที่สี่ครับ Customization แน่นอนว่ารายละเอียดในการใช้งานนะครับความต้องการในแต่ละธุรกิจนะครับก็มีความแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะและการจะหาซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่ตรงกับความต้องการของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นการ Customization นะครับหรือว่าการจ้างเขียนเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อปรับฟังก์ชันการใช้งานให้สามารถทำได้ตรงตามธุรกิจของเรานั้นนะครับจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆในซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่อย่าง ERP โดยค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ครับจะถูกประเมินจากชั่วโมงงานนะครับที่ผู้พัฒนาเนี่ยจะต้องใช้ในการทำงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับก็จะขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของตัว scope การทำงานของแต่ละฟังก์ชันด้วยครับ ข้อที่ห้าครับ เอ็ม เอ หรือค่า maintenance หลังจากที่เราเริ่มใช้งานซอฟต์แวร์กันไปแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวที่ใช้โมเดลการขายแบบขายขาดนะครับ ก็จะมีค่าบริการรายปีนะครับที่เรารู้จักกันในนามของ เอ็ม เอ โดยส่วนมากเนี่ยจะคิดกันในอัตรา สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่ผู้ให้บริการแต่ละราย ซึ่งเราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับการให้บริการหลังการขายต่างๆ เช่นการถามการตอบนะครับ การอัปเดตเวอร์ชันนะครับการร่วมคลาส training นะครับ ตลอดจนบริการอื่นๆ ก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแพ็กเกจแล้วก็ผู้ให้บริการครับ ข้อที่ หก ครับ Cloud และ Infrastructure หลายๆคนอาจจะลืมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้กันไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาพิจารณาดูครับว่าซอฟต์แวร์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่มีการ deploy หรือว่ามีการติดตั้งในลักษณะใดนะครับ เป็นแบบ on cloud หรือว่า on premise ซึ่งผู้ให้บริการในประเภท Software as a Service หรือว่า SaaS นะครับ หลายๆตัวก็ไม่ได้มีการคิดค่าบริการเรื่องของ Cloud เพิ่มเติมนะครับ แต่แต่ ERP on Cloud หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็ยังมีค่าใช้จ่ายในจุดนี้อยู่ ทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณติดตั้งซอฟต์แวร์บนเซิร์ฟเวอร์แล้วจะไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องของ Infrastructure นะครับ อย่าลืมว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายในส่วนของ Database ค่าเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ Change Request หรือ ซี อาร์ Change Request หรือว่า ซี อาร์ นะครับ เรารู้จักกันในนามของงานเพิ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่เรามีความต้องการเพิ่มเติมหลังจากที่เรา คุยและก็ตกลงในเรื่องของ Scope of Work กับทางผู้ให้บริการไปแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อเราทำงานดำเนินกันไปนะครับ เราอาจจะพบว่าเออเรามีความต้องการในบางส่วนที่จะต้องแก้ไขนะครับ หรือว่าเพิ่มเข้าไปด้วย นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ครับจะถูกประเมินนะครับในอัตราของ man hour หรือว่า man day นะครับ โดยที่เราสามารถขอทราบจากผู้ให้บริการก่อนได้นะครับ ว่าผู้ให้บริการดังกล่าวเนี่ยคิดอัตรา man hour หรือ man day เป็นเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามครับ การทำการบ้านในส่วนของ requirement ตั้งต้นให้ละเอียดที่สุดก่อนเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเกิด change request ที่เยอะเกินไปครับ ข้อที่ แปด integration หรือการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อระหว่างซอฟต์แวร์ ERP กับซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี อาร์ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม เอส หรือว่า Production Planning เนี่ย มักจะเป็นความต้องการของหลายๆธุรกิจ แต่ว่าในทุกๆการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเช่นกันนะครับ คล้ายกับการที่เราสร้างสะพานระหว่างเกาะสองเกาะเข้าด้วยกันนะครับ ดังนั้นยิ่งเราต้องการจะเชื่อมต่อซอฟต์แวร์หลายๆตัวเข้าหากันมากเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องพิจารณาให้ดีครับว่าการเชื่อมต่อนั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ากับการลงทุนตรงจุดนี้หรือเปล่าครับ แล้วก็มาถึงคำถามสำคัญกันแล้วนะครับว่า ERP เนี่ยแพงไหม ออกตัวก่อนเลยนะครับว่าราคาที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยเป็นราคาโดยประเมินนะครับ ไม่ใช่ราคาเป๊ะๆจากทางผู้ให้บริการนะครับ ถ้าเป็น ERP ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเราไม่พูดถึงซอฟต์แวร์บัญชีนะครับ อาจจะมีมูลค่าโครงการเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึงประมาณ หนึ่งล้านบาท ส่วน ERP ขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็จะเริ่มเป็นผู้ให้บริการที่เป็นแบรนด์มาจากต่างประเทศนะครับ เราอาจจะพูดถึงมูลค่าโครงการที่เริ่มต้นอยู่ประมาณ สอง ล้านบาทนะครับ ไปจนถึงประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท ส่วน ERP ขนาดใหญ่นะครับที่สามารถใช้งานร่วมกันได้หลายบริษัท แล้วก็รองรับความละเอียดในหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับ ก็อาจจะมีมูลค่าโครงการเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า ล้านบาทไปจนถึง สิบ ล้านบาทเลยครับ เอาละครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจมิติของค่าใช้จ่ายสำหรับ ERP กันแล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำหลักการในส่วนนี้นะครับไปพิจารณาในการเลือกใช้แล้วก็ซื้อซอฟต์แวร์ประเภทอื่นได้ด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆด้าน Digital Transformation ที่ช่อง Toolscape นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ